น้องดีดออกมาตอนค่ำพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน มักดิโดลืมบาทนี้ มากับหมู่ดิโดก็เลยเห่าเลย สบายดีย่ำแรงพี่น้อง จ้าออกมาหาเอื้อย จ้าพูดไปได้เถอะน้อง เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องอุ้ยสีสันงามขนาดเลย ดีโดก็เห่าบ่จื้อบ่ดีดได้น่ะ ดีดหน่อยเพิ่นออกมาหาเอื้อย เบิ่งท้องฟ้างามบ่พี่น้องท้องฟ้ายามแลง อยู่เถียงนา ตะเวนก็ตกดินไปแล้วล่ะ อ้าเถอะ บรรยากาศดีดียามหนาวพี่น้อง อากาศเย็นลงแล้ว บ่ดาวเพิ่นก็ยังอยู่กับผัวกับสวนเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง ตอนนี้ อยู่เถียงนาน้อยเห็นแต่รถถีบลงเนยคนนั้นลงเถียงน้ำแม่เพิ่นบ่ใส่สิลงไปนอนเถียงน้ำแม่มาเพิ่นเนาะ ยังบ่เห็นขึ้นมาหรือตอนค่ำๆดีโดดีโดกับเป็ดนะเบิ่ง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  เอาได้เพิ่นก็ควนกุ้งควนกองอยู่จักเฮ็ดหยังดอก โอ้ผักอันนี้เพิ่นย่อออกมาปลูกนอกแล้วงัวกินดินี่ ผักแป้น ผักเขาก็ยังบ่ทันได้ออกดอกพี่น้องเอ้ยนะ ยังแห้งครึ่งๆอยู่ และลายมือเพิ่น ยังสิออกป้าดโธ่ พิงไผ่ไปนำบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้ได้เขา อุ้ยดาวงามอีหลีเนาะบรรยากาศนะ อยากให้พี่น้องเบิ่งกันกล้องเฮามันมันบ่มันมันคือบ่งามคือความเป็นจริง ความเป็นจริงงามงามเลยแล้ว เบิ่งท้องฟ้ายามแลง พ่อใหญ่ดาวก็มาปลูกต้นมะพริกปลูกเบี้ยวพริกพิงไผ่ไปนำอากาศหนาวแล้วเพิ่นว่า <laughs> จริงก็บ่ได้หนาวแห้งปานนั้นดอกพี่น้องแค่ลมหัวลมออกแล้วก็อากาศเย็นๆลงเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้า
ปลูกต้นมะพริก
เด้ บ่ได้กินบัดนี้บ่ทนแล้ว
คัน
เหลือต้นมะเขือเนาะ ให้ได้ปลูกมะเขือนี่ อาจสิได้ไปซื้อในมันมาอยู่ เกลือยังบ่ทันได้กล้าโอ้อากาศเย็นเย็น เดี๋ยวไปหาน้ำแล้วจูดถิ่มแล้วก็ถุงยางข้างหลังเบิ่งเอาถุงยางมาจูด พี่สาวน้องดีไปกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งอ่ะเด้ สาธุจะผสมแบบว่าคักขนาดเลย
ต้มแบบเป็นต้มเลยนะ
อืม ไปปลูกอยู่หันแหละพอดีอันนั้น ไปปลูกบอนสวนหมักแตงพอปูนะพอดีเบิ้นเบิดอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เบิดน้ำโฮด แล้วมันก็ตายแล้วปะจัก เหลือแต่ต้นหมักคุ้งเลยคิดจะ คิดจะง่ายก็ ไม่ง่ายหรอก
ไปง่ายได้ได้ต้นถ่วมหัวใช่ไหมง่าย โอ้ ง่ายก็สามารถให้มันตายเลยต้นบุหงมันไม่ได้ตายได้อมันแรงเราไปซื้อ
บ่
โอ้
แต่ของเฮาคือตายซะเนี่ย
โหมันสิบ่ตายได้หายใจก็สิบ่ได้
กอไผ่ถ่วมมันเบิดเลยเนาะตะกี้ว่าบ่มีกอไผ่ก็ว่ามีกอไผ่แล้วก็ ผักสวนครัว ได้ต้นมะเขือบัดนี้ เอองามมาแล้วเรือเบี้ยหนึ่งบัดนั้นในกระถางมันนะ
ตายแล้วได้จังสูง
ทำนี้ก่อนเนาะ
ยังสิได้หลายงองแง
พังไปเบิ่งดูเถื่อว่ามันน่ะนะ ลองพังเบิ่งบ่นี้เจ้าสิปลูกกันนะบ่ผักบุ้งบ่เจ้าบ่นะ
ปลูกมันนะผม
มันห่มบ่
สิปลูกยาไว้ให้
จนมืดจนค่ำพี่น้องวนกับสวน มาเบิ่งผลผลิต ปีสิมาตอนนี้ก็เลยเห็นแต่ดินแล้วก็บ่เป็นหน้าตาหน้าเบิ่งดอก แล้วพู้นแหละแบบมันออกพู้น อีโดมาแม่ค่ำเลยโด
เงินนะ
มันลืมแล้ว โอ้
โอ้
ย
ค่าน้ำมันน้ำมันได้เนาะ
เออ
เออ
ค่าน้ำมันน้ำมันหมูเด้สับนี้
ค่าน้ำมันน้ำมันก็บ่ได้ก็โพดดอก
อ้าวก็เดี๋ยวว่าสินอนนะแม่
อุ้ย โคกดอก ปุ๊บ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 
เพิ่นสิไปใช้ก่อนดิ
ที่มันนอนห้างคน
สิมานอนนะเออลีดบ่ มื้ออื่นไปโรงเรียนได้ไดซะ
ก็ดีพี่ชม
เออลีดสิไปส่งบ่ เออเออ
เจ๊
เอาชุดนักเรียนไปนำ มันสิเมื่อนอนน้ำเอื้อย
โอ้ยแพงดูหลายเด็กงาม
เอาไว้ไว้
มาเพิ่นมีแต่หุ่นนั่งไป
เฮ้ยอย่าเข้านะ
มาเห็นมาผมไปจากอู้
อย่าอย่าว่าแล้วสั้นมาให้แต่งามกระดอก
แล้วก็ งาเพชรกระดูกไว้ถูกซี่อยู่แล้วตา
เพราะเห็นน้ำแบบของไทยนะ
อีโด จื้ออยู่บ่น่ะไผน่ะ งามเนาะเบิกเมื่อกี้งามกว่านี้ตะกี้นะ มากเบิดแสง
เอ๋บ่าถ่ายรูปอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวนะหลีมาไปมันงามกูก็เลยถ่าย
ได้จักพัน ได้จักพันเงินนะ
ฮะ
ได้จักพัน
เด่น
มาบ้านใช่เนี่ยจักสองสามพัน
<laughs> ไว้บ่เข็มใช่เด้อ จุบเบียร์กูนี่ว่าปองหนึ่งวะ
แล้วแต่เท่านี้ เท่านี้เท่านี้
มาดิเร็ว ห้าวแต่เขา
ถ้าสั่งเสือกีฬาอีกแล้วจ้า
อืม ปูน
อืมสั่งโล
ถ้าเตะบานเก่งเด้อจะบอกให้ค่ะ
เตะต่อไปเก่ง
ฟ้าวิ่งขนาดเลย
โอ้มีแล้ว
เตะต่อบ่ถึง
มันยังบ่ทันได้อาบน้ำได้หลีดเนยนะ
เออเดี๋ยวหาอาหายก็ได้อีกนึง
อืม
ถ้าก็ยังพาละอาบน้ำ
ลงลงไปประเทศประเทศอะไรอยู่นั่นเลย
เก็บก็ ยื่นเบิ้งแล้วก็ไหลเข้ามาก่อนห้ามัน
เรื่อยลีดเดี๋ยวนะ
แม่เปลี่ยนกายมาจากเมื่อเนาะนะ
เชิงตอนขึ้นเชิงเด้งกอดกูกูนั่งอยู่
ตอนไหน
ตอนตอนตอนลงไปเด้
เอาบ่
กูกูขึ้นไปแล้วกูก็นั่งลง
อืม
แล้วก็กอดกูเป็น
อ๋อ
เรื่อยลีดบ่เพิ่นว่า
อืม
ใช้เงินไหนไปดอดอ่ะ
ไปจ่ายค่าคอนโดอลีดแล้วเฮ้ยคอนโดห้างอลีดนะ มื้อเลยสิย่างออกมาบ่จังได เอออย่าไปลำไปเลยได้เลิกเคียนแล้วย่างมาเด้อขนาดน่ะให้บอกอยากเมื่อรถถีบบริขี่เมื่อได้มื้ออื่น
ตาเป็นอะไร
เป็นอะไร
ตาต่อ
เอาไปยังไงต่อ
ถามมันเลย
<laughs> ไปเบิ่งม้าเฮ้ย <laughs> เบิ่งก็ไปน้ำอีกได้
เอา
<laughs> ไป
นี่มา
บายบายปะลุงนะแม่
โอ้
อันนี้ถือด้วยนะถือด้วย
มาสิมาคม มาสิมาคม โอ้ย
อืม ให้อุ้มนั้นด้วยจุ๊บ
อืม อ้าวสิเมื่อน้ำขาวบาทนี่
มึงกะอยู่ในนี่อีหลี
อืม ไปผ่านพี่ภาษาอีกบาทนี่หรือลัดทงหน้าบ่
ตัดนะ
ลัดทงหน้า
เมื่อเนาะ หลายคนกันตอนมันมานะคือบาทหายโห
อืม
บ๊ายบาย ฮะ มาทางใหญ่เลยเล็กหน่อยเนาะ
อืม
ขึ้นขึ้น
ใครดอกเนยนางกลาง
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายจ้า
เออเออฮาเจ็บขาฮาเตบานม่วนฮาถือบานอัด
น้องเนยบ๊ายบายบ๊ายบายปะลุงเมื่อเราบ่สนใจเลย <laughs> ไปไป
หนาวอยู่บ่
เนยบ่ย่านพี่ดอกเนยนางตัวกลาง โอ้สิ่งเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยมานอนนำเอลีดอยากมานอนนำ ก็แล้วแต่
กินข้าวแรงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เด็กๆกับกลับแล้ว มาก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีเมนูกะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องแกงหน่อไม้นะคะมีอกไก่บ้านนะจ๊ะ
ออกมาจากสวนกับคำเหมือนเนาะสบายดีพี่น้อง ปลูกต้นดอกพริกมามาพริกขาวๆนี่พี่น้องคือดอกพริกเนี่ย พริกขาวนะ โอ้ยประตูเอ้ย
จะไปคัดมาแล้ว
อบไก่บ้าน
ไปอาบน้ำมาพี่น้องเลย ลองฟัง แล้ววันจุ่มย่างเว่าย่างอยู่ห้องน้ำผู้เดียว <laughs> กลุ่มแล้วไว้เบิ่งท้องเจ้าของว่าแตก <laughs> ท้องแตกลาย มันก็แตกลายกว่าเก่า เมื่อกี้ก็แตกลงแตกน้อยนึง บอกก็คือหัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วลูกเนาะ เจ้าบอกมันสำคัญเลย ฟังกันเนาะ อืมใครพูดคนนั้นเหรอ
เออ จะคือยัง
อืม
มันก็มั่งออกเถอะ ไปว่าไป ก็ก็แกล้งๆอยู่เว้ย ยืมมาแต่เกียบก็เด้อ
ล่มด้วยเนาะ
ลม หน้าหนาวปีนี้
อืมก็ดีใจเลยเนาะเดี๋ยวมามาน้ำเอือ
บนแนมหลัง
อืมมาน้ำล้างเลย
มาชนน้องใครฮะ
มาหาเที่ยวเลย
อืม
มาหาเพื่อนนัชชาเพื่อนเดียวพี่น้อง ยาเกาหลีจอดกับพ่อแห้งเหรอ เอาเครื่องมาดีกว่า อาชาก็อยู่น้ำแม่ใหญ่กับน้องดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนส่วนแม่ น้องเนยกับแม่น้องน้องอาชาก็อยู่น้ำกันบัด
ยายบอกไปเลี้ยงมันน้องเงินเนี่ย ยายไปเลี้ยงเป็นครูใกล้กับเราชา
ข้ามยายบ่
อืม
พอดีอึดถึกกันนะ
อืม
หักน้อยน้องไปอยู่กัน
ไป
พันเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะมันนั่งไปอยู่ในภายในก็อยู่ไง นอนนอนนอนท้ายๆกลางบ้านอย่างนั้นไปนอนละ ถ้ามันย้ายหายไปนะ เอาอยู่ได้สิชาละวน ก็สิเล่นเดี๋ยวกันนั่นแหละมาอยู่เที่ยงเขายังหายเอาได้มึงเถอะ อะไรยันตกเที่ยง เล่นเดี๋ยวกัน
ยังสนั่นอยู่
เราอยู่ในเที่ยงเขาเนาะเราคงว่ากันยัง ทำยังไงแห้งไปแล้ว
หลายคนก็ถามว่าน้องอาซ่าเนี่ยคือลูกผู้ใด เป็นหยังคือได้มานำน้องหลีดเป็นหยังคือได้มากินนำอยู่นี่
เราเคยบอกเขา
น้องอาซ่าน่ะ เป็นลูกพี่สาว เป็นลูกพี่สาวของน้องหลีด
ออกมาจากไทย
อืม พ่อเขาก็เป็นคนลาวคือกันแต่ว่าแยกทางกัน อืม แต่น้องอาซ่าเนี่ยยังรู้จักพ่อยังจำพ่อได้ เพราะว่าเพิ่งเลิกกันบ่โดนนี่
ผมเดือนสิบเอ็ดจำมาแล้วอันบ่
อืม แต่ว่าเจเนอร์น่ะบ่มีหลักฐานบ่มีอีหยังเลยนะ จากผู้ใด
จ้ะ
คนเดียวที่ฮู้ก็คือแม่นางเท่านั้นแหละ
นั่นก็ถามแม่นางเลยพอห้ามคือไผ เอาเป็นอะไรแล้วเนี่ย แล้วมันกล่องทองเลยเนาะ ยังไงกับดามเอามาใช้ให้กินยังเขาแรง ถ้าแบบยังไงก็ไปหาอยู่หากินกับพวกเขาได้แล้วเราล้างก่อน หรือเขากินยัง
อือ
เดี๋ยวกับลูกร้านเท่าไก่แบ่งให้
ลูกไว้เพื่อนใกล้ได้แบ่งให้กิน น้ำนี่มามาแห่งหากินยาก
อืม พอลองดีก็ตามสภาพมันแหละพี่น้องเอ้ย ปากเราก็ยังบ่ปุ้งนั่นนะ โอ้ยแล้วเห็ดเท้าทานขาย อะไรแม่บอก เป็นเลยอะแม่บอก
ไม่ชื่อน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นเห็นเพิ่นเฒ่าแล้ว
อืม
พอชื่อเพิ่นเพิ่นสิมาเบิกก่อนได้เงินน่ะมะก็ก้อนเหรอโอ้ย บ่ได้ต้องบ่ว่าต้องเบิ่งก่อนเลย
อืมแล้วไปเอา
ครับ อืม
ซอยเพิ่นน่ะอุดหนุนเพิ่น
มีแต่เอาเงินก่อนนะบ่ไหว
ก็เฮาใหายก่อนก็จริงแล้วสิไปขายคนอื่นบัด
อืม
อยู่บ่แม่นเฮา
เหลี่ยมแล้วกลัวแก้วเพื่อ มายืมมันยืมนี่คอน่ะคอนี่ก็เฮาก็ต้องให้เพราะว่าหยัง อีต้นนี่แหละ
สงสารเนาะ
อืม
ก็ก็ยังอยากว่าอันพี่น้องว่าบ่รู้จักอันอีแดงมันคืออีหยัง <laughs> อีแดงอะ ที่เขาเป็นบาปอันนั้นน่ะพี่น้อง
แดงแถวลาวเขามันถือไปเลย ต้นละยี่สิบบาทหนึ่ง อืมจะเข้าไปสังคมตรงนี้ออกบ่ได้ แถวนี้สังคมเถื่อนทั้งนั้นเดี๋ยวแต่จุ่มเฮานั่นล่ะ เป็นเถื่อน
คันมันทำบ่อยู่เนาะ บอกว่าบ่ไม่เหลือหยัง
เที่ยงหน้าเนี่ยคันเฮาบ่อยู่เผาเลยนะ ที่ว่าเฮาไปหาไปนี่จักอาทิตย์หนึ่งนั่นบ่มีเผากลางคืน บอกโลดนะ เดี๋ยวคิดสภาพ
ไก่ก็ยังบ่เหลือจักโต
ไก่ก็ยังบ่ย่างดอก เครื่องใช้ของซ้อนนี่เรียบร้อยเบิด
แดงเป็นนัว บ่ยัง สิ่งที่เขาเอาสิบ่เอาไปนั่นคือไฟ ก็สิมาสาง เป็นอยู่หน้าเนาะดาว คันอีแม่ออกมาอยู่กัน เราก็สิบ่ออกมาแล้วค่ะว่าเนาะ แล้วแหละอนาคตมันมองเบิ่งบ่เห็น เอาก็สิสร้างคอนโดหน่อยอยู่ บ่ บอกกันไว้นั่น สิเฮ็ดจักสิบต้นว่าซะ คอนโดหน่อยก็ได้ ฟังไปเบิ่งหมด
ผู้เพิ่นว่าเนาะเขาเจ้าสิดังเสาเลย ผู้เฮาว่าแล้วยังบ่ทันเริ่มยังยากอย่าง
เขาบอกเลยรับหน้าหัว
เออจักสิได้ปลุกบ่ได้ปลุกเอามาแล้วบัดนี้ ไปบอกเป็นหลายบ่
จูบมาห้อยดีกว่า
อืม
อืมให้เอาต่อก่อนมาเรื่อง ล่าเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีว่าได้ลูกอันไปเอาต่อกันไหนจะลูกไง